สวัสดีครับ จากคลินิกหมอศุภชัยนะครับ วันนี้พี่จุ๋มนะครับผ่าตัดดึงหน้าครบ 1 สัปดาห์ วันนี้มาตัดไหมสวยมาก เดี๋ยวดูรูปก่อนทำอีกที นี่ครับ เห็นชัดเจนนะครับ อธิบายด้วยภาพเลยไม่มีแต่งภาพนะครับร่องแก้มร่องน้ำหมากกรอบหน้ามุมปากตก หางตาตก ทั้งหมดเลยอันนี้ผ่าตัดดึงหน้าบวก Foxy Eye นะพี่จุ๋มเนาะ
ค่ะ
1 สัปดาห์สวยมากครับ ใบหน้าเรียวตึงยกกระชับจากที่มีร่องแก้มร่องน้ำหมากเยอะๆมุมปากตกนะครับนะฮะหลังจากดึงหน้าแล้ว สวยนะครับ ทุกอย่าง เรียวตึงยกกระชับมากลดอายุไปอีก 20 ปีนะครับ ใบหน้าเรียวแล้วก็หางตาหางคิ้วก็ยกนี้ Foxy Eye นะครับแผลจะอยู่บริเวณหน้าใบหู และขึ้นมาด้านบนนะครับนะ เพื่อนๆว่ายังไงบ้างนะครับ
สวยขึ้นจำไม่ได้
โอ้โห ไปประชุมนี่เพื่อนทักเลยใช่ไหม
ใช่เขาบอกคุณเป็นใครเคยเห็นหน้าบอกว่าเอา พี่เป็นแฟนคนนั้นโอ๊ยคนละคนเลยเขาว่าอย่างนี้
ไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมา
1 สัปดาห์เองนะครับ นี่ครับดูได้เลยครับผม โอเคครับ